สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถสุดหรูนะคะเจ็ดที่นั่งมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ กับคันนี้นะคะ Toyota Alphard สองจุดห้า SC Package ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบสอง จดใช้งานปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมพร้อมกันนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวท็อปสุดตารางนะคะ กับ MODEL30 นะคะ กระจังหน้าดีไซน์สุดหรูค่ะ มาพร้อมกับเป็นตัวไฟหน้านะคะโฉบเฉี่ยวแบบนี้ค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็มีไฟมุมอับให้นะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยางโตโยค่ะ แล้วก็ตัวแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด ออกโรงงานนะคะ ทางด้านของตัวกระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่จะเปิดทุกบานเขาเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในบ้างนะคะ ในส่วนของภายในจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เริ่มกันจากที่ตัวของกระจกก่อนเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็ตัวไฟสูงต่ำออโต้นั่นเองค่ะ ทางด้านของตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag ค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนอกเลนนะคะ แล้วก็รวมไปถึง Cruise Control ปรับความเร็วคงที่ค่ะ ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัว Air Auto แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้เช่นกันค่ะ มีอาเบรกมือเบรกโฮกันลื่นไถลกันลื่นสะบัด แล้วก็ Eco Mode นะคะ รวมไปถึงตัว Wireless Charger นะคะ ด้านบนเขาก็จะมีในส่วนของแผงควบคุมประตูต่างๆนะคะ ซ้ายขวาออโต้แล้วก็ฝาท้ายออโต้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีสลูปให้อ่า moonroof ให้แบบนี้นะคะ ในส่วนของอ่าด้านหน้าผู้โดยสารนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ตัวภายในนะคะ เข้ามาก็จะเจอตัวเบาะสองตัวคู่หน้านะคะ ออกแบบมาหรูหราแบบนี้นะคะ ได้เป็นตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ ออกโรงงานตัวเบาะเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ มีสลูปให้นะคะ บานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารเนาะแล้วก็ตัว หน้าจอนะคะออกโรงงานนะคะ ตัวรถนะคะคือก็ออกตัวไว้เลยนะคะนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะคะ จากเจ้าของเก่านะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยนะคะเดี๋ยวหยกพามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นตัวรถเจ็ดที่นั่งสุดหรูแบบนี้นะคะ ภายในหรูหรานะคะ แล้วก็ตัวเพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ รวมไปถึงแอร์ราวมีให้รอบคันนะคะ ตัวไฟห้องโดยสารสามารถปรับสีได้นะคะ รวมไปถึงตัวเบาะด้านหลังก็สามารถพับได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นออโต้ไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ปิดเปิดจากตัวรถได้เลย หรือว่าปิดเปิดจากแผงควบคุมด้านหน้าได้นะคะ กล้องมองหลังมีพร้อมนะคะ ก็จะได้เป็นตัว สองจุดห้า เบนซินล้วนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนเขามีให้รอบคันเลยนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวยางของเขานะคะ สภาพยังพร้อมใช้งานอยู่นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางโตโยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหยกพามาดูในส่วนของอ่าด้านนี้กันบ้างนะคะ ตัวประตูสามารถสไลด์จากตัวรถได้เลยนะคะ หรือว่าสไลด์จากปุ่มด้านหน้าก็ได้เช่นกันนะคะ ตัวเบาะหรูหราแบบนี้นะคะ ลูกค้าสภาพไม่ยับไม่ช้ำนะคะ นี่นะคะ ภายในกว้างขวางแบบนี้นะคะหรูหราเหมาะสำหรับรถหรูนะคะ ผู้บริหารนะคะนี่ค่ะตัวเบาะก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับ Toyota Alphard Model สามสิบ นะคะ ตอนนี้นะคะที่นี่ที่เดียวนะคะ มีมากกว่า สิบ คันด้วยกันค่ะ ลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ โทรสายโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ